โดยปกติแล้วเนี่ยค่ะ
ค่ะ
การมีอะไรกันควรอยู่ที่ประมาณกี่นาทีครับ
มันจับเวลายากมากเพราะว่าอย่างนี้ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยคือถ้าเอาแค่ในช่วงเวลาที่สอดใส่อย่างเดียวเนาะก็คือปกติอะเวลาที่เราที่มีการสอดใส่อะค่ะผู้ชายจะเสร็จก็คือประมาณ
อืม
2-10 นาทีโดยประมาณนี้เนาะอันนี้โดยเฉลี่ยนะแต่ว่ามันแล้วแต่มันค่อนข้างที่จะมีความแตกต่างของแต่ละคนมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเอาแค่ช่วงเวลาสอดใส่อย่างเดียวอะมันก็ประมาณนี้นะคะแต่ทีเนี้ยเวลาที่เรามีกิจกรรมทางเพศกันนะเวลาที่เรามีเซ็กกันนะเราไม่ได้สอดใส่อย่างเดียวไง
อืม ค่ะ อื มๆ
เราอาจจะมีการเล้าโลมใช่ไหมมีการเล้าโลมมีการเขาเรียกว่ากอดจูบลูบคลำสอดใส่
<chuckles> ค่ะ อา
แล้วก็เว้นสักพักหนึ่งเปลี่ยนท่าหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอ่ะ
ค่ะ
มันอาจจะเป็นได้แบบครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้ค่ะแล้วแต่กันเลยคือการทำกิจกรรมพวกเนี้ยมันมีระยะเวลาที่มันไม่ได้มีจำกัดแล้วกันเนาะ
อืม ค่ะค่ะ
ตรงเนี้ยมันไม่ได้มีจำกัดนะคะซึ่งก็แล้วแต่ว่า เราชอบแบบไหนเราชอบแบบ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆไปใช้เวลาไปหรือบางคนก็อยากจะแบบโอเคสอดใส่แล้วก็เสร็จอันนี้ก็ได้เหมือนกันเนาะแต่ว่า
อา
คำจำกัดความที่มันบอกว่า ผู้หญิงอ่ะมันก็จะไม่มีคำจำกัดความค่ะแต่ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยถ้าเกิดว่าสอดใส่ต่อเนื่องนะแล้วก็เร็วเกิน60วินาทีแล้วมีการหลั่งนะคะก็คือหลั่งเสร็จก่อน60วินาทีอันนี้คือเรียกว่าหลั่งเร็วเนาะหรือว่าถ้าหลั่งช้านะคะหรือว่าเสร็จช้าเนี่ยก็คือสอดใส่นะต่อเนื่องนะต้องบอกต่อเนื่อง30นาทีแล้วไม่มีการเสร็จนะคะนี่ก็เรียกว่าการเป็นการหลั่งช้าอันนั้นเนี่ยต้องไปแบบปรึกษาคุณหมอแล้วว่าเรามี
อืม ค่ะ อ๋อ
ผู้ชายนะคะที่มีการหลั่งเร็วหรือว่าหลั่งช้าเนี่ยจะมีความผิดปกติเนาะแต่ถ้ารวมระยะเวลาการมีเซ็กกันเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันไม่มีคำจำกัดความอะไรค่ะอยากจะ5นาที10นาที
อืม <chuckles>
ครึ่งชั่วโมงชั่วโมงนึงหรือมากกว่านั้นอันนี้ก็ไม่มีใครว่าอะไรนะมันไม่มีคำจำกัดความค่ะ
หัวใจให้รู้ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร